สวัสดีครับ ผมชื่อสมพรแสนภักดี รหัสประจำตัวคือ หกห้า ศูนย์แปด ศูนย์สาม การปฏิบัติการวางกำลังใจ เพื่อเข้าได้เข้าถึงพระสกิทาคามีมรรค ของกระผมนั้น ไม่ค่อยจะเหมือนท่านอื่นเขา คือผมทำงานช่วยเหลือส่วนรวมอยู่ สามกลุ่มสามองค์กร ต้องพบปะคลุกคลีอยู่กับชาวบ้าน ทุกเพศทุกวัยทุกรูปแบบ ไม่ค่อยมีเวลาเป็นส่วนตัว และไม่ค่อยมีเวลาปฏิบัติ เอาจริงเอาจังได้เต็มที่ จนต่อมาอาจารย์นำลูกศิษย์เข้าห้อง มาให้สอนสองคน ทีนี้เอาละสิครับ เราจะสอนได้หรือเป็นกังวลมาก แต่ก็ยังดีที่มีครูพี่เลี้ยงคอยแนะนำ มีอะไรก็ปรึกษาครูพี่เลี้ยง พร้อมกับเริ่มปรับปรุงตัวเอง เริ่มจับภาพพระเอาจริงเอาจังขึ้น เริ่มสนใจคำตอบการบ้าน ของอาจารย์ในห้องฝึกพิเศษ แต่ก็ยังไม่มั่นใจตัวเอง คิดว่าตัวเองยังเป็นครูที่ไม่ดีพอ อยู่ๆลูกศิษย์ก็ขอลาออกไปคนหนึ่ง โทรหาก็ไม่รับ รู้สึกใจหาย คิดว่าตัวเองช่างไม่เอาไหน รักษาลูกศิษย์เอาไว้ไม่ได้ ก่อนหน้านั้นประชุมธรรมะ ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์บอกว่าห้ามพลาด เพราะตอนท้ายหลวงพ่อจะให้พรทุกคน ผมเข้าเฝ้าฟังตั้งแต่ต้นประมาณ สองสาม ชั่วโมง เมื่อลุกไปธุระ กลับมาหลวงพ่อให้พรเสร็จแล้ว ก็รู้สึกใจหายอีกแล้ว ครั้งสุดท้ายท่านอาจารย์ด็อกเตอร์บอกว่า หลวงพ่อสั่งให้ถวายกล้วย พร้อมกับขอพรได้สามข้อ ผมอ่านไลน์ท่านอาจารย์แล้ว ก็หากล้วยมาเตรียมไว้ แต่ก็ไม่ได้ถวาย เพราะอาจารย์ส่งไลน์ตอนกลางคืน บอกว่าพรุ่งนี้ แต่ผมอ่านไลน์รุ่งขึ้นอีกวัน คิดว่าพรุ่งนี้ ก็เลยพลาดไป รู้สึกเสียดายมาก หลังจากนั้นก็เริ่มหันกลับมามองตัวเอง คิดว่าตัวเองคงไม่ดีพอ เรายังเลวเกินไป ไม่สมกับเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ เลยคิดว่าโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน มีแต่ความผิดหวัง โลกนี้มีแต่ความไม่จริง มีแต่ความไม่เที่ยง เกิดแล้วก็ดับ ดับแล้วก็เกิด สุดท้ายเราก็ต้องพลัดพรากจากสิ่งทั้งปวง มันมีแต่ทุกข์ ผมไม่เอาอีกแล้ว ไม่ขอเกิดอีกแล้ว ขอชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ตายเมื่อไรขอไปนิพพาน คิดอยู่ทุกวัน ก็แค่นี้แหละครับ อยู่ๆก็มีรูปของผมในไลน์ ท่านอาจารย์บอกว่าเป็นพระสกิทาคามีมรรค ผมยังไม่อยากเชื่อ เพราะผมคิดว่าผมยังเลวอยู่เลย ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ